สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาคาดการณ์ Player of the Week ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ทั้งหมด 11 คนจะมีใครกันบ้างเรามา เริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่คนแรกครับอีวานโทนี่ครับ คนนี้ซัดไป 3 ประตูแล้วก็ได้ Man of the Match ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ สกอร์รวมทั้งหมดเนี่ย5ประตูต่อ 2 นะฮะ คนต่อมาฮะ คนที่ 2 ครับยูนุสมูซานะฮะทำไป2แอสซิสต์ครับ แล้วก็ได้รับ Man of the Match ไปครับ สกอร์รวมเนี่ยอยู่ที่ 5 ประตูต่อ 1 เลยนะฮะ ตำแหน่ง RMF คนต่อมาฮะ คนที่ 3 ครับเบนชิเวลทำไป 1 ประตูกับ1แอสซิสต์ครับ ลงมานี่ โอ้โห สร้างความแตกต่างได้เยอะมากๆครับ ได้รับตำแหน่ง Man of the Match ไปครับไคฮาแวร์ตก็ไม่ธรรมดาครับ ลงมาในเกมเปลี่ยนทั้งคู่ฮะ แต่ขอเลือกเป็นเบนชิเวลนะฮะ ต่อมาฮะ คนที่ 4 ครับ คิมมินเจครับ คนนี้ทำไป 1 ประตูครับ แล้วก็ความแม่นยำในการเข้าบอลเนี่ยอยู่ที่ 92 ครับ สกัด 1 ครั้ง แล้วก็เคลียร์บอลไป 3 ครั้งนะฮะ โหดมากๆครับช่วงนี้ ต่อมาฮะ คนที่ 5 มาคัสแรชฟอร์ดครับ ตำแหน่ง LWF ครับ แต่ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยตำแหน่ง CF นะฮะ แหมยังเดือดครับ ซัดไป 2 ประตูครับ แล้วก็จ่ายไป 1 ประตูครับ สกอร์รวมเนี่ยชนะอาร์เซนอลไปที่ 3 ประตูต่อ 1 เลยฮะ ต่อมาฮะ คนที่ 6 เชเมนสกี้ครับ คนนี้ยิงไป 1 จ่ายไป 1 ครับ จ่ายบอลสำคัญไป 6 ครั้งนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 5 ครั้งครับ จบสกอร์รวมเนี่ยอยู่ที่ 4 ประตูต่อ 3 นะฮะ คนต่อมาฮะกองหลังจากบาร์เซโลนาครับกุนเด้ครับ คนนี้ทำไป2แอสซิสต์ครับ แล้วก็ได้รับ Man of the Match ไปครับ เป็นกองหลังที่น่าสนใจมากๆครับ คนต่อมาฮะผู้รักษาประตูกันมากครับนี่ฮะคนนี้ไม่มาไม่ได้ครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเซฟไป 8 ครั้งครับ โอ้โหทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอกับเอเวอร์ตันไปครับ0ประตูต่อ0ฮะคนต่อมาฮะจาก AC มิลานครับเจอกับอินเตอร์มิลานนะฮะนี่ฮะลาเวลมิลิโอนะฮะคนนี้ยิงไป2แอสซิสต์ไป 1 ครับ ได้รับตำแหน่ง Man of the Match ไปครับ คนต่อมาฮะแม็กอาริเตอร์ครับคนนี้ยิงไป 2 ประตูครับสกอร์รวมเนี่ยจากไบรตันเนี่ย5ประตูต่อ 2 ครับโคตรโหดครับช่วงนี้ไบรตัน และคนสุดท้ายครับไม่ลีโอเนลเมสซี่ก็เคลิยานเอ็มบัปเป้นะฮะเมสซี่จ่ายไป 2 ครับ แล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยยิงไป 2 เช่นกันครับ 2 คนนี้ใครมาก็ได้นะฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ